1 0
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวแล้ว สีเขียวเรายังไง
ไปได้
สีเขียวเราไปได้ โอ้โห เก่ง
โอ้ ไฟอะไรลูก
ไฟ
สีอะไรนั่นน่ะ
สีแดง
สีแดงเป็นยังไง ไปได้ไหม
ไป
เอา
สีแดงต้องหยุดนะคะ
นั่นสีอะไร
สีแดง
สีแดงไปได้ไหม
ไปดิ
สีแดงไปไม่ได้ สีแดงไปไม่ได้ สีเขียวไปได้ไหม สีแดง สีแดงไว้ไง สีแดง
ต้องหยุดค่ะ
สีแดงไปไม่ได้
ตอนนี้ไฟสีอะไรอยู่นะ
สีแดง
สีแดง รถต้องเป็นยังไงคะ รถต้องหยุดก่อนนะคะ ใช่ไหมลูก
ใช
รถต้องหยุดเห็นไหมพ่อก็จอดรถ
่
พ่อก็จอดรถนะคะ ทุกคนก็จอดเห็นไหมน่ะ ทุกคนก็จอดรถนะ ต่อไป ต่อไปเป็นไฟอะไรคะ
สีแดง
ยังเป็นไฟแดงอยู่นะ
3 2 1 0
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวแล้ว สีเขียวเรายังไง
ไปได้
สีเขียวเราไปได้ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย สีเขียวเราไปได
สีแดง ก็
้
สีแดงไปได้
สีแดงคืออยู่ สีเขียวคือไปได้ค่ะ สีเขียวคือไปได้ค่ะ ไปได้ค่ะ
สีแด ง
สีแดงคือหยุดสต็อปค่ะ ทุกคนต้องหยุดนะ
สีเขียว
สีเขียวกรีนไปได้ค่ะ ขับรถผ่านไปได
สีเขียวกินไปได้
้ ใช่ค่ะ
เขียวไปได้ สีแดงไปไม่ได้
ยกย้าย
เอายายอยู่ไหนล่ะ
ยายอยู่ตรงนี้
น้องชี้อยู่ไหน
นั่งชี้อยู่นู่น
นุ่น นุ่นอยู่ไหนล่ะนุ่น
นู่นอยู่นี่
นุ่นอยู่นี่